สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นแมพอะไรไม่รู้ครับ ลืมอ่านชื่อแมพแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ตอนนี้ผมได้เจอคนไทยแล้วผมจะชวนเขามาเล่นนี่ เฮ้ยทุกคนเขาตามเรา คนไทยทั้งอ้าว คนไทยเข้ามาไม่ครบ อันนั้นมัวแต่พิมพ์ โอเคไม่เป็นไร เราก็ช่างเรื่องนั้นไปก่อนนะครับ เราตอนนี้เราจะทำการเข้าแมปแล้วหลังจากนั้นพอเราเข้าแมปเราก็จะเล่เว้ยทำไมเราตกน้ำอ่ะ เอออย่าง ตัวอะไรเนี่ยนี่มันตัวอะไร รวบรวมของรางวัลค้นหาอาหารขยายเรือเอาชีวิตรอดเย่ พร้อมพร้อมขออย่าออก ใครเอ้เราเป็นยูทูบเบอร์เราไม่ออก ถ้าเราออกกันแล้วเรา ยกเว้นว่าแบตจะหมดแบตจะหมดไม่ใช่แบตจะหมดงั้นเอาเป็นว่าเพิ่มเพื่อนไว้ก่อนเราจะได้ โอเคเพิ่มเพื่อนไว้แล้ว เย้เพื่อนใหม่ แต่ว่ามันก็ต้อง เฮ้ยเฮ้ยไปไหนเรือ เรือรอด้วย เพื่อน เพื่อนรอเราได้ดีมากฉลามฉลามฉลาม โอ้ โอ้ไม่นะแล้วมันกดคราฟตรงไหนวะนี่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว งานฝีมืออาวุธอันนี้ไงนี่ไงอันนี้อันนี้อันนี้ พลิก มา เองสิ้นแน่ฉลาม เองสิ้นใจแน่ฉลามเฮ้ยมานี่ จะไปไหนฉลามอยากกินเนื้อฉลาม ทำให้เพื่อนตรงไหน มารวบรวมกล่องไม้ก่อน อุ้ยเกือบพังเลยเพราะฉลามตัวนั้นตัวเดียวเลย เอาเป็นว่าเอานี้ เอาทิ้งหนึ่งอัน เพราะเราก็มีอยู่แล้วหนึ่งอันเอ้า เพื่อนเอาโอ้โหกลางเรืออีกเลย โอเคไม่เป็นไรหรอกกลางเรือก็ไม่เป็นไรตอนนี้เราจะทำการอะไรดี อ๋อทำโอ้ไม่สามารถขับได้ไม่เป็นไรเราว่ายน้ำไปเอาก็ได้ โอ้ย ตัวอะไรอ้อนก รีบว่ายสิ กลับแล้ว เฮ้ยเพื่อน จี เลย กินอาหาร ไม่น่าห้าวเลยเรา ขอโทษเพื่อน เราขอโทษเราห้าวเกินไป หิวอ่ะ <laughs> เราหิวกว่าเพื่อน เราห้าวกว่าด้วยเราไม่ใช่หิว เอาเป็นว่าตอนนี้ เฮ้ยเกาะเฮ้ยเกาะ เกาะทุกคนน้ำมัน เกะ เกะ โอ้โหดูเขียน คำว่าเกะแทนเกาะว้าว อัจฉริยะไม่รู้ล่ะตอนนี้ เราเฮ้ย มานี่อยากกินนกตัวนั้นเพราะว่ามันสามารถช่วยโอ้ กระโดดไม่ได้ อ้าว
ได้
โอ้ยอยู่ไกลเกิน ไอ้ฉลาม เฮ้ยไปเอา นั่นแหละวางกดคลิกเร็วเร็ว เฮ้ยไกลเกินแล้วมันก็เร็วเนาะนะ ชึบชึบกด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 สิ เอากดยากเหลือเกินแอปเปิลเหลือ2อันไม่ห้าวแล้ว เอ้าแล้วหายไปไหน1คน มันยกอุ่มอีก ไม่น่าออกจากคนนั้นเร็วไอ้คนไทยเหล่านั้น เชื่อใจได้มากกว่า ใครก็มากกว่าไอ้คนที่ออกไปก็คือ นี่ ชึบ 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 ฉลามกลัวเราสิทุบเพื่อนเลยทุบเลย FT โอ้โหก็ไม่ FT ว่ะ เมื่อไหร่จะเจอเกาะ เจอแต่ฉลามยังไม่เจอเกาะเลยแล้วมันก็ตามมันอยู่นั่นแหละ ก็ต้องการเจอเกาะไม่ใช่ฉลาม เฮ้ย ทำดีมากเพื่อน เราจะสร้างอาณานิคมที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ก่อนหน้านั้นคือ ฉลามเอามาทำอาหารอยู่เนี่ย มา โอ้โหแรงเกินแรงเกินทำไม่ห้าวแล้ว โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยฉลามไปยังอ่ะ ไปยัง ไปแล้วไปแล้วเย้ เอากล่องไม้วางไว้ ไปแล้วก็บ้าละ น่ามันไม่ขนาดนั้นใช้คำว่าชีวิตรันทดหรอก มาแน่ฉลาม แกไม่รอดแน่ฉลาม ฉันจะจัดการแกเป็นการล้างแค้นสุดพิสดาร โต๊ะฝีมือ นี่สร้างโต๊ะ โต๊ะฝีมือต้องเอาไว้ตรงกลางๆหน่อย เพราะเดี๋ยวฉลามมันแทะ ตรงประมาณตรงนี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวฉลามแทะ ส่วน เอ้ย เราต้องทำอันนี้มาด้วย เพราะว่าฉลามแทะเหมือนเดิม เดี๋ยวฉลามมันแทะ เฮ้ย เกือบแล้ว เกือบโดนฉลามแทะของจริง ฉลามหรือปลวกก็ไม่รู้ แทะไม้ บางทีชาติก่อนมันจะเป็นปลวก แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะต่อนะใช้ Robux ซื้อได้เหรอ ไม่มีตังค์ ไม่มี Robux ต่อไปเราจะต้องจัดการฉลามอีกแล้ว โอ้ มันน่าเบื่อแล้วเนี่ย เราต้องตัดแบบตัดออกให้คนดูอะ เพราะว่ามันน่าเบื่อเกินไป ใครก็จะมาดูคลิปเรา ถ้ามันน่าเบื่อขนาด แล้วฉลามมันก็ตีกล่องออก ทุบเลย ทุบเลย ฉลามเอง นี่มันมารผจญจริงๆ กล้อง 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 โอ้โห หยิบสมบัติ ได้อะไร ได้ไก่ดิบ แล้วก็สีเป็ดปุ๊บ เอ้ย อะไรบ้างก็ไม่รู้ แต่สิ่งที่ได้มาคือเหล็ก ได้เหล็กมาถือว่ามีประโยชน์มาก ตอนนี้ครับลำบากนิด โอ้ ร่มชูชีพ เอ้ย อ๋อ ร่มชูชีพทำให้เราไม่จำเป็นต้องว่ายน้ำ ไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว ใช้เลย เป็นไง ว้าว มันร่มชูชีพอะไรอ่ะ มันเสื้อชูชีพนี่หว่า ไม่ใช่ร่มชูชีพ อันนี้คือ นักจับของ อ๋อ ซื้อ เอ้ย ไม่ใช่ดิครับ ไม่ใช่ซื้อ นี่ นี่ไง โว้ย ไกลมากเลยเนี่ย เออ มา ฉลาม จับฉลามอยู่ไหมเนี่ย ไปตรงนู้น ไป ไม่ถึงอีก เอาใหม่ เอาใหม่ ซูมมาไกลๆ วิว อ๋อ ต้องทำแบบนี้ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ ไป อุ้ย เจ๋งปะ โอ้ อันนี้สุดยอด อันนี้สุดยอด เพื่อน ทำไมไม่คราฟอันนี้ เยอะ นี่ อันเนี้ยสุดยอดไปเลย ไปเลย วิว ว้าว โห ความสามารถนี่โคตรโกง เพื่อน ฉลาม ฉลาม เออ ปล่อยเพื่อนไป เราช่างมัน <laughs> ช่างมัน เดี๋ยว ทำไมค้างจังเนี่ย ทำไมมันค้างได้ถึงขนาดนี้ เฮ้ย อันนี้คราฟได้เหรอ ว้าว นี่คืออาคาร มันคือแคมป์ไฟนะ ที่เราเห็นอ่านว่าแคมป์ไฟ แต่ในที่มันบอกคำบรรยายเนี่ย อาคาร มันคือแคมป์ไฟ เฮ้ย ฉลามขึ้นบก เฮ้ย ฉลามขึ้นบก ออกไป เฮ้ย ฉลามขึ้นบก ไม่ใช่ฉลามขึ้นเรือเลย ไม่ จึ๊บ ดี เอา ดีตรงไหน กล่องปริศนา เอามานี่ ลากมา ลากมา นั่นแหละ โอ้ มีประโยชน์จริงๆ เอา แล้วจับ โอ้ย มันก็จังจะไป เฮ้ย กล่อง มันน้อง ไม่ มันไปแล้ว โน ก็ได้ ยอมรับความจริง ไม่เป็นไร ก็ไก่ดิบไง ไก่ดิบ เออ ไก่ดิบเนี่ย เราใช้ไก่ดิบทำได้นะ ก็ดูแบตละ เอ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เอาของให้เพื่อนก่อนไป ต้องเอาของทั้งหมดให้เพื่อนก่อน เพราะว่ายังไงเราก็ต้องไปแล้ว เราต้องไปแล้วอ่ะ เสียใจ แต่ยังไงเรา เฮ้ย ตัวอะไรมัน เฮ้ย อ้าว ตกแมป แล้วเมื่อกี้เจอตัวอะไรอ่ะ อ้าว เออ งั้นก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรเนี่ย ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ให้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบาย กู๊ดบาย ลาก่อน หายตัว ว่าแต่โดนอะไรดีดมาเนี่ย